ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เรา พามาชม บรรยากาศ พื้นที่ ซุ้มฟาร์มว่าเป็นเป็นยังไงทำยังไงบ้างนะครับล็อก สวัสดีนะครับ วันนี้ผมเดียปานิสลาซุ้มปานิสลาฟาร์มบุรีรัมย์นะครับ มีป้ายพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าชัดเจนนะครับ นี่เป็นโรงเรียน สำหรับโรงเรือนนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับเนี่ยตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ช่วยกันหมานะครับ ช่วยได้แค่ นิดนึงบางส่วนนะครับ แต่ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ สำหรับข้างในนะครับ ก็เป็นล็อกผมทำล็อกไว้ สำหรับล็อกผสม ตัวนี้นะครับเป็น เจ้าเยียฟ้าลั่นนะครับ ลูกเยียฟ้าลั่น บวกแม่ มหาโชค นะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับท่านใดที่ อยากชมเป็นแนวทางครับ แบบนี้ก็ พอได้นะครับ สำหรับคนงบน้อย ตัวนี้เป็นลูก ลูกเจ้าโปเตโต้ของสามเจริญฟาร์มนะครับ บวก ลูกเทาทองพูนนะครับ เป็นสายแข้งหน้านะครับ ชุดนี้เป็นสายเตะบวกสายเตะนะครับ สตางค์ปาเงินลอนี่ บวกเทาทองพูน เส้นทอพายุปีศาจแดงนะครับ แม่นี้เตะเยอะนะครับ ก็ใช้ได้ครับล็อกนี้ น่าจะ เมตรห้าสิบ คูณเมตรห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ สำหรับ ไก่ลูกกระเจี๊ยบนะครับ ถ้าใครชอบ แนวทางครับ ก็ทำตามได้ นี่เริ่มโตขึ้นมานะครับ ตัวไหนที่อยู่ด้วยกันกับตัวอื่นไม่ได้ก็แยกครับ ที่ตีกัน รุ่นโตขึ้นมาหน่อยก็ เดี๋ยวเปลี่ยนแกลบแล้วครับ แกลบเริ่มดำแล้ว สุขภาพแข็งแรงนะครับ เปิดไฟ สำหรับชุดนี้ก็เตรียม เตรียมลงดินครับ เป็นลูกเจ้าเด้ง กับลูกเจ้าดุกดิก ชุดนี้เตรียมลงดินนะครับ แล้วก็พื้นที่ ที่โล่งออกมา ก็จะเป็น พื้นที่ไว้ขังไก่หนุ่ม นะครับ ถ้า ท่านใดชอบแนวทางก็สามารถ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับ พื้นที่ก็กว้างขวางพอสมควร แล้วก็ มีข้างหลังนะครับสำหรับข้างหลังก็ เดี๋ยวพาไปชม สำหรับข้างหลังนะครับ นี่สำหรับปล่อยฝูงไว้ให้ไก่ หาเขี่ยคุยหาคุยเขี่ยกินในร่มนะครับ อาจจะเป็นซุ้มบ้านๆแต่ว่าชัดเจนครับ อันนี้เป็น เรดดากอนยอดอีสาน น้องสาวบิ๊กกัปนะครับ ทำเป็นล็อกเป็นล็อก สำหรับชุดนี้นะครับก็เตรียมปล่อยฝูงเหมือนกัน ชุดที่โตแล้ว แต่ละพ่อแต่ละแม่นะ อันนี้ เป็น หลาน พระจันทร์เชี่ยวหนุ่มลงมีครับ สำหรับล็อกกว้างนี้เมื่อก่อนเป็นของไก่บ้าน แต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะครับตอนนี้โละไก่บ้านออกหมดแล้วเหลือแต่ไก่ชนล้วนๆครับผม สำหรับใครที่ชอบแนวทางเดี๋ยวพาไปดูอีกล็อกครับล็อกที่ทำใหม่ สำหรับไก่ที่เพิ่งมานะครับ ที่เพิ่งนำเข้ามาก็จะแยกไว้ก่อน จะไม่เอาเข้าไปใกล้ตัวอื่นนะครับ เผื่อมีของแถมก็ จะได้แยก ได้ชัดเจนครับ ตรงนี้เตรียมพื้นที่ ไว้ทำ ล็อกผสมนะครับ ถมที่ไว้ นี่นะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทาง เป็นล็อกใหม่สำหรับล็อกผสมนะครับ อากาศถ่ายเทสะดวกครับ อยู่สบาย สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อน อ่า ถ้าใครชอบหรือ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ คอมเมนต์มาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ผมเดียปานิสราซุ้มปานิสราฟาร์มบุรีรัมย์ก็ขอหยุด คลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ